สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิ เพ็ญผกานั่นเองนะคะหรือว่ายูกิไหทองคำซึ่งครั้งนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิก็ถือได้ว่าเป็นมุมน่ารักน่ารักของเธออย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าตั้งแต่ยูกิเนี่ยเธอมาร่วมกับทางค่ายไหทองคำเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเธอเองก็มีการออกงานคอนเสิร์ตออกงานออกรายการต่างๆก็จะเห็นได้เลยว่ายูกิเนี่ยเธอก็มักจะมีการเปลี่ยนชุดสวยๆเนี่ยตลอดเลยแล้วก็ทางค่ายไหทองคำเนี่ยนะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละชุดเนี่ยก็คือสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆแล้วก็แบบว่ามีเอกลักษณ์จริงๆหลายๆคนก็มักจะมีการชื่นชมนะคะ costume ของทางค่ายนี้ก็คือค่ายไหทองคำว่า costume เนี่ยปังมากๆแล้วก็ชุดสวยจริงๆทุกชุดเลยทั้งชุดของพี่ลำไยไหทองคำหรือว่าชุดของยูกิ เพ็ญผกาแล้วก็ศิลปินคนอื่นๆนั่นเองนะคะอันนี้หลายๆคนก็ต่างมีการชื่นชมแล้วก็มีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราก็จะเห็นชุดของยูกิเนี่ยก็มีความหลากหลายมากๆแล้วก็แต่ละชุดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่างๆมากมายแล้วก็อย่างชุดล่าสุดนะคะที่เหมือนว่าเธอได้รับคำชมเยอะมากๆก็เป็นชุดสีแดงนะคะเหมือนว่าจะเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยด้วยซ้ำที่ได้มีการออกแบบมานะคะสำหรับยูกิแล้วหลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับชุดนี้นั่นเองนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่มีเอกลักษณ์มากๆนะคะแล้วก็มีความน่ารักจริงๆนะคะอันนี้หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะสำหรับชุดนี้ของยูกิ เพ็ญผกาแฟนๆนะคะก็ต่างมีการชื่นชมแล้วก็มีการพูดถึงกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้ โดยชุดนี้นะคะก็เป็นชุดสีแดงนะคะที่มีการออกแบบมาเหมือนว่าจะเป็นการออกแบบมาเพื่อซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะสำหรับชุดนี้ก็มีความเป็นชุดสีแดงนะคะมีถุงมือแล้วก็เรียกได้ว่าพอยูกิใส่ก็คือแบบว่าน่ารักมากๆมีเอกลักษณ์จริงๆนะคะเป็นชุดที่แบบว่าเหมาะกับเธอมากๆเลยนะคะแบบว่าดูน่ารักสมวัยประมาณนี้แล้วก็พอเธออัพภาพนี้เนี่ยนะคะลงบน Facebook ส่วนตัวนะคะก็มีแฟนๆหลายๆคนเลยรวมทั้งพี่ๆในวงการหมอลำวงการบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากๆอย่างพี่เต้าสุกัญญาจากระเบียบวาทศิลป์ก็ได้บอกว่าน่ารักนะคะแล้วก็พี่แพทพีรพัฒน์ก็ได้บอกว่าคนเก่งรวมทั้งพี่ปีใหม่เคมิกาก็ได้บอกว่าสวยน่ารักมากนะคะรวมทั้งอีกหลายๆคนเลยนะคะอย่างพี่ดรีมนะคะจากคำผุนร่วมมิตรก็ได้บอกว่าชุดน่ารักมากนั่นเองนะคะหลายๆคนก็ชมทั้งยูกิ เพ็ญผกาแล้วก็ชมทั้งชุดเลยเพราะว่าเรียกได้ว่าเธอใส่ชุดนี้แล้วเข้ากับเธอมากๆแล้วก็มีเอกลักษณ์จริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่สวยแล้วก็เห็นถึงความน่ารักความเป็นเอกลักษณ์ของเธอจริงๆ อันนี้หลายๆคนก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะแล้วก็ต่างชื่นชมกันเนี่ยเยอะมากๆเลยแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานะคะก็ถือได้ว่าเธอก็ได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงนะคะยังไงแฟนๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจแล้วเราก็หวังว่าจะได้เห็นชุดสวยๆของยูกิแบบนี้เนี่ยอีกหลายๆชุดเลยนะคะไม่ใช่เพียงแค่ชุดนี้เท่านั้นนะคะแล้วเราก็มักจะเห็นชุดสวยๆของเธออย่างชุดสีเหลืองสีฟ้าสีขาวสีชมพูที่ผ่านมารวมทั้งชุดสีแดงล่าสุดที่ได้รับคำชื่นชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะถือได้ว่าเป็นชุดที่สวยแล้วก็เข้ากับเธอมากจริงๆยังไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับยูกิกันได้นะคะเราก็จะเห็นเธอเนี่ยใส่ชุดสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะบ่อยๆเลยนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ